สวัสดีครับ จากตอนนี้แล้วครับที่ซ่อม แอร์บ้านนะครับ DAKIN INVERTER R สามสิบสอง นะครับ ตอนนี้เอาบอลมาใส่แล้วนะครับ รอดไม่รอดว่ากันอีกทีนะครับ แปด บี ที ยู ต่อสายเข้าไปแล้ว โอเค หวานเปิดเบรกเกอร์เลยครับ ครับ ครับเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ ตั้ง ยี่สิบ แอมป์ขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งสาม เปิดแอร์เลยครับ เสียง เสียง on เสียงมอเตอร์นะ อ๋อ สั่น มีวาล์วสั่นตึ๊ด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 นะครับ เสียงรีเลย์ on ครับ กระแสขึ้น ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ไฟสื่อสารนะครับ แอล อี ดี กระพริบนะครับ ศูนย์จุดสี่สาม เปิดพัดลมแล้ว ปิดเบรกเกอร์ก็ต้องรอนิดนึง ตัวนี้จะ on จากคอยเย็นมานะครับ ขึ้น ศูนย์จุดสี่สอง นะครับ วัดขาคำสั่งเลย สองกับสาม อ่ะคอมเริ่มทำงาน พัดลมทำงานนะ อ่ะ ลมทำงานคอมไม่ทำงานนะ อ๋อทำงานอยู่ สี่แอมป์ ที่ไปตั้ง ดี ซี อ่ะ สี่แอมป์อยู่นะครับ เริ่มขึ้นความเย็นแล้ว ไฟตัวนี้ไม่สว่าง แปลกๆนะเดี๋ยวแป๊บนะ ตอนนี้ยังไม่ตัดนะอยู่ที่ สี่แอมป์อยู่แต่วัดไฟด้วยกัน ลายตัวไหนเนี่ยต้นวะเนี่ย ลายถูกอยู่ สี่แอมป์ยังไม่ตัดนะครับ อ่ะไม่ตัดแล้วล่ะ โอเค speed นะครับ สี่จุดเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง นะครับ อ่ะห้าแอมป์แล้วครับ ตัวนี้น่าจะเป็นที่มิเตอร์ช่างนะครับ ตั้งคูณหนึ่งคูณอะไรไม่ขึ้น ฐานหลุดมั้ง อ่ะตอนนี้ขึ้นห้าแอมป์แล้วครับ ห้าจุด ห้าจุดห้าห้า speed แล้วนะครับ ขึ้นหกแอมป์แล้วนะครับ หกจุดสามเจ็ด โอเคน่าจะรอดอยู่ แสดงว่า ไอ ซี ไอ พี เอ็ม เบอร์นี้ใช้ได้นะครับใช้ทางงานได้ เจ็ดแอมป์แล้ว ฉ่ำแล้วนะครับ วานปิดรีโมทก่อนครับ เดี๋ยวต้องครอบฝาก่อน กดกดปิดรีโมทก่อน ครับ เดี๋ยวปิดรีโมทกับประกอบนะจะวัดความร้อน เดี๋ยวครอบฝากัน โอเคครับนี่ประกอบไปแล้วนะครับเดี๋ยววัดความร้อนนะครับ พัดลมเปิดใหม่ไม่ได้ปิดเบรกเกอร์ก็จะทำงานเร็วนะครับ ถ้าปิดเบรกเกอร์ก็รอหน่วงสามนาทีนะครับ
แต่ก็ดีกว่า
ครับดีกว่าครับมันมันได้พักครับพยายามไม่ได้ใช้ก็ปิดเบรกเกอร์
ถึงว่ามันถึงว่าถึงว่ามันจะหน่วงไปก็ยังดีกว่าไม่ปิด
อ่ะตอนนี้ความร้อนสามสิบเจ็ดนะครับ กระแสแอมป์ห้าจุด แปดสองนะครับตอนนี้ เดี๋ยวรออีกหน่อยนะครับ ตอนนี้ยามเย็นแล้วครับหกโมงหกโมงแล้วมั้งเนี่ยห้าหกโมง อากาศเย็นก็จะความร้อนก็จะไม่มากเท่าไหร่นะ อ่ะนี่นะครับ สูงสุดไม่เกินเจ็ดแอมป์นะครับ
คืออะไร
กระแสกินไฟครับ หกจุด หกห้า นะครับ ความร้อนตอนนี้สามสิบเจ็ดอยู่ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด นะครับ ฉ่ำนะครับ ที่เพจนี้จะบอกอะไร เอ่อ ห้าจุดเจ็ด นะครับแต่ถ้าเย็นแล้วจะลงไปที่ประมาณ สาม สามจุดห้า หรือ สองจุดห้า แอมป์นะ ก็ไม่เกินเจ็ดแอมป์นะครับ ความร้อนก็สาม ไอ้ สามสิบเจ็ดจุดเก้า นะครับ อืมขึ้นเรื่อยๆอยู่ <laughs> โอเค หกจุดเจ็ดสอง ความร้อน สามสิบแปดจุดสี่ นะครับ โอเคแล้วถือว่าผ่านแล้วนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ สามสิบแปดจุดห้า สักพักแล้วถึงจะสี่สิบ โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะฮะยังไงก็ช่วยกดติดตามกด subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจใช่ไหมในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ